และนี่คือสองเสน่หาในชีวิตจริงของหนุ่มเจมส์มาค่ะ เป็นน้องหมาพันธุ์ชิบะสองตัว ที่หนุ่มเจมส์กับพี่อาผู้จัดการช่วยกันเลี้ยง ตัวแรกที่ตัวใหญ่กว่าสีอ่อนชื่อไมโกะ เป็นตัวเมียอายุห้าเดือนครึ่ง อีกตัวสีเข้มกว่าชื่อโฮกัง เป็นตัวผู้สามเดือนครึ่งค่ะ ที่บอกว่าเป็นสองเสน่หาเพราะช่วงนี้หนุ่มเจมส์ติดเจ้าสองตัวนี้มากค่ะ เช้ามาก็ต้องมาหาที่บ้านผู้จัดการซึ่งอยู่ใกล้กัน พาไปอึเก็บอึ เดินเล่น ให้กินข้าว เล่นด้วย เช็ดตัว ดูแลความสะอาด เรียกว่าทำทุกอย่างค่ะ แฟนๆอาจจะเคยเห็นหนุ่มเจมส์ลงภาพนิ่งเจ้าสองตัวใน ไอ จี บ้าง แต่ภาพเคลื่อนไหวน่ารักน่ารักแบบนี้ เราไปขยี้มาให้ชมที่นี่ที่แรกค่ะ ขอบคุณเจมส์กับพี่อาผู้จัดการด้วยนะคะ ชื่อของเจ้าสองตัวนี้ก็มีที่มาด้วยค่ะ เนื่องจากเป็นน้องหมาพันธุ์จากญี่ปุ่น เลยตั้งชื่อเป็นภาษาญี่ปุ่น ไมโกะหมายถึงเกอิชาฝึกหัด ส่วนโฮกังคือผู้ให้ความบันเทิงในราชสำนักญี่ปุ่น แค่ที่มาของชื่อก็ไม่ธรรมดาแล้วค่ะ นิสัยของเจ้าสองตัวนี้ก็ซน ร่าเริง ขี้อ้อนและแสนรู้ เวลาเล่นกัน เจมส์เรียกตัวเองว่าพี่เจมส์และเรียกเจ้าสองตัวนี้ว่าลูกค่ะ
ขอขอดีๆลูกนั่งนั่งให้กดนั่งครับ นั่งก่อนลูกให้กดนั่ง กดนั่ง นั่งนั่งก่อนนั่งก่อนลูกนั่งก่อนขอมือหน่อย โอ้กังแต่มือแต่มือแต่มือโอ้แต่มือแต่มือแต่มือ